สบายดีพี่น้องมื้อนี้เราก็สิไปหาสอนกุ้งนาบ่าวนูเนาะไปสอนในอั่นหนองเขาเจ้าแหละพี่น้องขอขอสอนนำเขาเจ้าเนาะสอนเอากุ้งเต้นพี่น้องขึ้นมาก้อยกินกับหมู่คู่เนาะเอาเนาะพี่น้องตอนนี้กำลังสิอั่น
เดี๋ยวลง
ไว้ได้แม่สันละลงไปสอนนั่นเอากุ้งเนาะพี่น้อง
แบะสามคนตามบนห้องเออ
จับดึงเลย จับดึงเลย
คนก็มีหลายคนอยู่เนาะ เจ็ดแปดคนพี่น้อง
จับเลยดึงเลย
ทำกัน
ทานในสายดีกว่า
เพื่อจะได้ลงเนาะไม้สันละลง
ยังโตกันแล้วนี่นะ
พี่ชีวาสันซ้ำกันมึงเอียงต้องไปแล้วกับตุย
มันมีสันสามคน นี่นี่นะ
ขอโทษขออภัยหลายเนาะที่บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อเติบเนาะพี่น้อง
ยังโตกันกันจะเพื่อได้และสันมันมีสันไม้หนึ่งไม้ย่าไม้หนึ่งนี่นะ
มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปกับหมู่เนาะ
เออไม่สันไม้หนึ่งนี่นะ
สอนกุ้งกิน
ไปเอาทางเลยครัวผู้ชายกันพามตรงนั้นแหละ
ซุ่มเลย
เขียว
เออ
เขียว
เขาเอาไปแล้ว
ครับตอนนี้กำลังลงเนาะพี่น้อง
ตีไล่เพิ่นน่ะ
กำลังลงสอนเอากุ้ง
รอแก้มกูบัวเลย
ขึ้นไปก้อยกินซุ่มพี่น้องคนก็มีหกเจ็ดแปดแปดแปดคนประมาณแปดคนพี่น้อง
แก้มกูบัวทั้งพี่
อืมส่วนได้ถือจับไม้อันนี้เนาะไม้สั้นเลยได้ลงคือว่าน่ะ ถ้าพอได้ไม้ยาวน่ะบ่ได้ลงพี่น้อง ที่เพิ่นเจอไม้สั้นได้ลงสอนเนาะ อืมปลา
แต่สิได้กุ้งหรือเปล่าวะ
มาลุ้นกันว่าพี่น้อง ว่ามันสิได้ให้เราได้พอกินอยู่บ่เนาะ น้องนี่ก็เพิ่นหาก็ปล่อยปลาเนาะเขาเจ้าบ่ให้ลงสอนพี่น้อง
ซักมือลงมันแสนสั่ง
สอนแต่อัน
แอนนั่นนี่จุ่ม
น้องนี่เนาะ
จุ่มกูน่ะ
เออจุ่มมันน่ะ มันงานลงสีมัน ตัวอยู่เทิงตัวก็ได้เด็กเขาอยู่เทิง
บ่เยอะเนาะลงปลาโตพี่น้อง
เนี่ยไปตุ่มมาไป
ลายเต็มโตเลย
เสือบ่นะ
บ่เยอะบ่ใส่เสือเนาะ
ขึ้นหันมาเบิ้น
ฝากฝากที่ก่อน
ขึ้นหันบ่
ไปยัง
ขึ้นใส่
อันนั้นน่ะยูทูบเบอร์
ฮะ เอาละครับตอนนี้กำลังเกี่ยวเนาะ มาลุ้นกันหอบที่หนึ่งว่ามันสิได้ให้เฮาหลายอยู่บ่เนาะ
อู้เขาก็บัวเลย
ได้กำสองกำคืออยู่พี่น้อง คนก็หลายเนาะมื้อนี้มา
กุ้งไม่อยู่เลยกุ้ง
กินกับข้าวแซ่บพี่น้องกุ้งเต้นเนาะ
มึงบอลอยู่ตามเขียนตัวสอนมาหมุนหมุนเลย
กุ้งเต้น บ่าวพ้วงก็บ่ได้กินเฮิงแล้ว
ซอยแล้วแล้วมันอยู่ที่
กุ้งมันกับ กุ้งมันอยู่กลางกุ้งมันยันตาย
โอ้ยมันขึ้นมาแล้ว กุ้งไม่อยู่กลาง เออกุ้งทะเลคือกุ้งตัวใหญ่
<laughs> กุ้งทะเลเลย
เรียบร้อยนะคึกๆนี่เบิ่งกันแล้วขี้ต้มเต็มแง่งเลยนะ
มาเบิ่งกันพี่น้องมาลุ้นกัน
ดี
หอบที่หนึ่งเฮาเนาะ
เอียงมันกระโดดเหลี่ยมๆนะมันเอียงน่ะ
เอาดอกบัวไปเออเอาก้านบัวไปกินกับเลยพี่น้องถ้ามันได้นะ
สอนเบิ่งว่าเดียวบ่มีแววนะ หนี้เลยหากินไก่งานไก่
<laughs> งานไก่ฮะ
สอนผ้านี่กันมาเลยเบิ้น เออผ้านี่นะ
จุกินนี่แสบเนาะไก่เนาะพี่โต
อ้ายเห็นเบิดเลย
พี่โตเห็นดิ
มาลุ้นกันมาลุ้นกันพี่น้องว่ามันสิได้ให้อยู่เนาะ ถ้าบ่ได้เราก็พอเลยเนาะ
ห้ามทอดทิ้งนะ
ไม่เอ้
ทอดใครได้นะห้ามทอดทิ้งนะเดี๋ยว
เออ
ติ๊กตอกเด้
มันเพียงเลยนะโอ้ไปมาแล้วกุ้งนะ
อืม
เออเออแม่นแล้ว
อือฮึ เยอะ โอ
บ่ฟังนี่เนี่ยตุ้ยนะ
้ ต่อขึ้นมานำ
มีอยู่มีอยู่
ขาดไปแล้วเพียของเจ้านะ
ขาดแยงพ้นแหละ
เงียงอันนั้นเจ้า
ฮะ
จัก เออมีอยู่เนี่ย
ได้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 
โอ้ มีอยู่มีอยู่มีอยู่ ปลาน้อยไอ้เนี่ยโอ้มีแต่ปลาเขาเจ้าเนี่ย
ล้างซะก่อนล้างซะก่อนลงนะล้างซะก่อน
พอหน่อยก็เก็บอ๋อ
เด้เด้มีกุ้งอยู่เลยกุ้งหลายตัวอยู่
ก็อู้กุ้งลายเลยงานนี่
เอาลงล้างซะก่อน
หลายอยู่
นี่นะทำนั่นอยู่นี่
ลงล้างซะก่อน
ล้างก่อนล้างก่อนตอนนี้
ทันกูเบิร์น
ปลาน้อยแล้วเนี่ยเห็นได้ปลาน้อย
เบิร์นที่เบิร์นแตก เดี๋ยวก็ปล่อย
เอา
จับดิกูวะ
บ่อยากจับได้เลย
เย้กุ้งอู้จับ
โอ้เดือ
เป็นตาสแตก
เก็บได้แผนกเก็บก็มีได้
ใช่ได้
เออ
มึงว่าเดี๋ยวถือไม้สั่นกูโม่ให้เป็นเก็บนะ
แผนกสอนสอนอย่างเดียว
อยู่ใช่
แผนกเก็บก็มีเนาะ อยู่เทิงน่ะเป็นผู้เก็บพี่เนาะ
โอ้ยมันจะเลียไม่ละเอียงเด้อ
มาแม่นี่นะเรียกบอกมาไว้ทีมสอนนะ
ลายเต็มตัวเลยเนาะบ่เยอะเอ้า
ไม่ใช่เด้งนะ
เมื่อบนไกลๆเลยกว่า ตึงที่มือเนาะ
ป่าป่าเขาเจ้าเขาก็ปล่อยหลายน่ะ
ว่าลูกมัน
รับ
ลูกมันบ่
ลูกมันที่รับปล่อยน้องถึง
สิลักเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ป้ากุ้งก็หลายเติบเนาะ
จับบะ
จำบะ <laughs> จำบะมันจ้ะ
บัดเขาแนมมึงว่ามีแต่ขี้เหงื่อยังมากุ้งลายว่าซะ
โอ้หลายเติบได้เนี่ย
หลายได้กุ้งนะเบิ่งดีๆได้มันเป็นน้ำข้นสอน
เดี๋ยวไปเบิ่งเนี่ยคนสอนให้เบิ่งเนี่ย
<laughs> บ่เยอะเนาะเป็นคนสอน
ซ้ายเบิร์นมันกินเบิร์นที่
<laughs> ตอนนี้กำลังเลือกขี้เหงื่อเนาะบ่นุ่งเนาะเป็นคนเลือกอะ
บอลคนรอเนาะ
บ่นุ่งคนหล่อคือเก่าเลยพี่เนาะ
นี่นะลาย
อ๋อ ปลาน้อยหลายอีหลี
เอาไปลอยแก้วเลยเป็นได้ลูกมันก็ได้เป็นนิ่นสำเนียงบอกเขาลอย
เดี๋ยวอยู่เทิงไหนเนาะ
ได้ได้เป็นนะเอาลงเอาลงอีก
แก้วในติ๊กต็อกนะ
โอ้ย
กุ้ง
โอ้เขาเจ้าสิ
มันอยู่นั่นแหละ
ลงอีกตัว
หายเด้
ป่านั่นน่ะใจเย็น
กุ้งอีกตัว
เอาหน่อยนึง
เอาลงพอดีจูน้ำนี่
ปลาเขาเจ้า <laughs> ลักเอาปลาเขาเจ้าอีกแล้ว
ไปลอยแก้วเลยเห็นไหม
เพื่อสิเลือกได้แต่ละรอบเนาะ
เอาเอาสอนเอาแต่กุ้งเนาะพี่เนาะ
อาหารอร่อยต้องใจเย็น
ขอนำเขาเจ้าสอนกุ้งมาอันนี้ก้อย
พี่อยู่เทิงมันติดลงเด้งลงเด้งอยู่ไหนเพ้อ เบิ่งกว่าเฉียดเป็นอยู่เทิง
เสื้อของนะ เทียบนะ
เอาแม่เปยไปถิ่มลงคือเก่า
อืม
บ่เอาลงเอาลงอีกได้เนาะเอาลงเออเอา
นี่นี่
นี่
ลงน้ำนี่
มันเหนียไรพวกเนี้ย
อันเนี้ยโอ้ยเป็นเรืออำลังอีกวันนึง
บ่เอาลงเอาเอาลงอีกเอาลงอีกโคกเอาลงนี่เอาลงอีกเอาลงอีก
โอ้กุ้งเต้นพี่น้องมื้อนี้
เป็นเรืออีกงวดนึง
เออเอาลงอีก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นมันลอยไปแค่มันนี่นี่
อำลำเลยกุ้งเต้น
เออเอาลงให้เขาแคบ
นี่นี่เจ๊นี่เจ๊นี่นี่
เออเย็นๆเลยกว่าขึ้นน้ำต้มไก่ดีกว่า
ให้เขาก่อน
โอ้มันอันนี้เนาะ
เฮ็ดย่อขึ้นย่อขึ้น นี่ เห็นนะ
อ๋อเป็นกำ
อ๋อ
อันเนี้ย
อ๋อเลยอันเนี้ยเลยว่า
อันนี้
แง่
สองสามบาทก็อยากพอกินไหมเนี่ย
บ่อน้ำสิบ่
ฝากก่อน
หนาไม่ใช่
น้ำใส่ในกุ้งนะ
นี่นี่มันก็มาแค่ไหม
เออให้มันขันเขาแคบนั่นเออให้มันเขานั่นน่ะ
นี่มันเขามาแคม
มันกวนทางกลางมันใหญ่อยู่
อืม
โอ้ได้ใจ ได้เจ้า
เนาะ
ได้พี่น้อง
ได้กำสองกำแล้วบัดนี้
เอาลงอีกกุ้งตัวนี้
อีกสองสามบาทบ่
อีกสองสามบาทเดี๋ยวพอกิน
เอาลงนี่
จุบเพื่อบอกกันลง
เลยเนี่ย
เอาในป้าน้อยนะไปลอยเลยเออ
เอาลงก่อนมันนี่ก่อนเดี๋ยวเขานี่ก่อนเอาลงเอาลงเอาลงก่อนเอามันไปเออ
ป้ากับแม่ก็เบิ้ล
นี่สวงเลยแล้วว่าตอนมันอยู่ในน้ำ
บอเอาลงกันไปให้ลงกันไปอย่าพะ เห็นมาแคบมันเขาแคบ
เออเอาไม่ได้
เห็นนะบอลงเห็นนั้นเนี่ยเห็นนั่นเห็นนั่นเนี่ยนี่ห่วยมันนะ
อืม โอ้ได้หลายเติบเนาะสอนบาทที่หนึ่ง
เอาอีก
นี่เดินมาบอก
ลูก
นะ
ลูกปลาหน่อยก็หลายเนาะลูกปลาเนี่ย
ซ้ำนี่ได้กินตอนนั้นสอนสองหัว
โอ้ยลูกลูกปลา
ปลานิ่น
เดี๋ยวเนาะ
นิ่นบ่แม่นลูกปลาน้อยได้อพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ไอ้นู่นนี่นี่นี่ที่แคบมา
ลง
อ่าบัดนี้หอบที่สองเนาะพี่น้องมาเบิ่งกันเนาะหอบที่หนึ่งเฮาได้เป็น
รอแค่แคบรอแค่แคบมานี่
นี่เกือบพอกินพี่น้องหอบที่หนึ่งเฮา ได้อยู่สี่ห้ากรัมเนาะ โอ้ กุ้งเต้นพี่น้องกุ้งเต้นมื้อนี้
ใส่ได้น้ำนะให้กูนะ
ใส่อยู่หน่อยหนึ่ง
เฮ็ดเปิดเฮ็ด
แบบรอบเดียวตึงเลยได้รอบนี้นะ
นี่ออกมาตัวนี้เด้อเนาะ ออกมาได้อยู่
เห็นบ่เบิ้ลส่งแค่นะเบิ้ล
สองแขบไผลิ้นเลย
เละนี่นะลิ้นหัวเป็นหัวว่ะ
ขอไปเก็บใบม่วงที่ผ่านเด้อ
อ๋อไก่เป็ดไก่หลายเนาะ
เออสิเขาต้องแคบมันเลยล่ะ
สองแขบเลย
ลูกกับใส่น้ำได้ดูแน่ลูก
มาหอที่สองมาเบิ่งกันพี่น้องว่ามันสิได้ได้น้อยขึ้นได้หลายเนาะ
บ่มีเราไม่นะ
นี่บ่เอียงก็มาคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องบ่เอียงก็บ่มีเนาะ
แม่นแล้วอ่านพรเนี่ย แก่แม่ตัวแก่ที่ตัวคน
ตอนตอนตอนเที่ยวป่าเลย มาเดียว คนนี่บอกคนดึกได้เนี่ย
แก่ เห็นนั่นบ่เห็นนั่นคน
ระระวังอันนี้เลย ระวังไม้เลยกูกราบเลยเลยนะ
นี่ใหม่ไปเลยด้วย
แถวแถวกลางมีไม้ได้แถวกลางนะ แยงมุนไปเลยนะ นี่มาเบิ่งกันบัดนี้พี่น้อง สิมันออกมาเนาะ มาแล้วตอนนี้บัดนี้ เอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง มาเบิ่งกันเนาะหอบที่สองเฮา
กินทันแล้ว
กินซุ่มเนาะพี่น้อง
ว้าย
วัวที่โตนะฮะ
เออ
โตนี่ลงมายังจะมาว่าอุยม
สองหอบที่สองเลยนี่นะ
สาว
เลยเลยเบิ้ล
เอออันยะอยู่บ่
อันนี้กิน
โอ้ หลายอยู่พี่น้องหลายอยู่หอบที่สองเฮาก็ พอได้พอได้
แล้วบีจะกลัวคุยมันได้อยู่
เขาเจ้าเกลือไก่กับเป็ดเนาะ
ใบนี่คือหมวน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 
อืม กุ้งข้างหน้านั่น
หอบนี้จะว่าได้หลายกว่าหอบที่หนึ่งหมู่นี่
ไปสายไปสายเลือกนะ
ใช่แล้วนั่นเด้อ
ไม่ได้แผนกเลือกแผนกเก็บนะ
เห็นคือไปเห็นนู้ไปอีกแล้ว
โอ้แผนกเลือกแผนกเก็บนะ
อ๋อได้หลายอยู่พี่น้องหอบที่สองอะ
อย่ามานี่ยังคู่นะ
พอได้พอได้พี่น้อง
เห็นแล้วลงสวนเนาะไปเลือกแล้ว
ใครอยู่คนหลายพี่น้องข้าวเดียวเนาะ
ตัวอย่างเปียงอย่างนี้ในตัวลงคือเก่า เออแล้วกันลง
ลงเลยแล้วกันสอนสามรอบเลย
สามรอบแล้วบนเนี่ย
เออ
เละเละ
เออ <laughs>
ไปแก้เครื่องขารถตัวน่ะ
บ่อีหยังก็ถือไม้สั่นเนาะเพิ่น ได้ไปลงสอนเนาะ
ไปกับแม่ ต้นเลยต้นแม่ต้น เขาก็จกมากิน
ได้หลายเท่าที่หนึ่งอยู่ว่าหยัง
คือคืออยู่ได้
ก็ได้เนาะ
ก็ได้อยู่
สอนเรื่องคลิปเพาะมันละวะ
เออ
สอนเรื่องเก่าพี่มันเป็นตาเหลือบ่เยอะเบอร์ใดมีที่มัน
ใครอยู่คนเลือกหลายพี่น้องเลือกเอาขี้เหนียวออกแล้วก็เอากุ้งเขาเนาะ
กูเป็นคน
อืมคนเลือกหลายแล้วบัดนี้พี่น้องข้าวเดียวนี่เนาะ
กัด
หลายมือหลายนี่
ลายมือลายตีนหรอก
เออ
นี่ทางนั้นนะ
ข้าวเดียวก็แล้วแล้วพี่น้อง
ลายนะ กุ้งบ่แล้วอู้กุ้งล้วนๆอะไรเนี่ย เนี่ยพี่ กุ้ง
เบิ่งกันบัดนี้พี่น้องหอบที่สี่เนาะหอบสุดท้ายขึ้นเลยใช่เพิ่นว่า
ปทุมมาเลย
<laughs> เกี่ยวเขามาทั้งพี่เนาะเกี่ยวเขาอันนี้ก่อไผ่เลยใช่เพิ่นว่า ขึ้นทางนี้เลยพี่น้อง
ว่าเปิดบุมีนี่
พักกระโดดหันพวนที่ตัวเห็นหมดหันน่ะ
โอ้ เกี่ยวมาพี่เนาะพี่น้อง
อันเนี้ยเลยนะ
หอบสุดท้าย
โอ้บอกเกี่ยวมาผีแนม
และท้ายสุด
เขาเกี่ยวมานี่เขาเกี่ยวเขานี่เลย
<laughs>
ไปแล้วไปถึงแล้วถึงแล้ว
แม่จ้า
เกี่ยวลายเกี่ยวลายอันนี้แฮงเลย
เขาเกี่ยวมั่งผี
พักเกษตรกินกับลาบปลาเค็ง
อืม หลายเต๋อเนาะพี่น้องสามหอบ
เต้านนตึง
ปลาเค็งตี
มึงใครเบิ่งถือ
อืม
กับจอก
หลักหาด้วยติ๊กต็อก
อำลำเลยพี่น้อง
เฮ็ดแบบนี้ลงทิกตอกจะเฮ็ด
กุ้งเฮากุ้งเต้น
เออลงทิกตอกเนี้ยได้เลย
เกี่ยวเข้ามาแล้ววันนี้พี่น้อง
เดียวไปอยากออกนี่ตัวเนี้ยมา
บ่นู่เนาะเนี่ย
บ่มีห้าว
บ่กุ้งเนาะก็มาเนาะพี่น้อง
แนะนำแต่ละคน
มีเด้เนาะ
บ่ท่าก็มาเนาะ บ่เยอะบ่อันนี้มาเบิด
ปิดมาได้ยังปิดมา
ห้องไหนนะ
พอเยอะเพียงบอกให้จะเนี่ย พอเยอะซ้ายเบิร์นเลยว่ะ
ห้องเนี่ยมันเต็มชื่อได้
เยอะซ้ายเบิร์นวะเนี่ย เบิร์นที่เบิร์นแปดเนาะ
เออ
อันเนี้ยเลย
ขึ้นมาแล้ววันนี้พี่น้อง
นี่แหละคุกมันคุดตรงนี้
อาญะงานนี้นะผมเดียวเท่านั้นอย่าย่ออย่าพาย่อด้วย
หอบสุดท้ายเนาะ ท้ายสุดแล้วสุดท้ายมาเบิ่งกัน
ผมเดียวเท่านั้น
ผมเดียวเท่านั้นได้ไหมอีกบ่
อาญะไปเลย
นี่
อายะ
เฮ้ย
กุ้งเบิดเลย
แล้วเอเล่ แล้ว
<coughs>
เดี๋ยวได้
ไงลิ
บ่ได้ก็บาดไป หอบสุดท้ายสอนหลายบ่ได้เนาะพี่น้อง
อ่าเดี๋ยวเขาสิงาน
มันตื่น
กูได้เลย นิดเลย
<laughs> ได้อยู่ประมาณกำสองกำเนาะ
เอาอยู่กับผู้ที่ไข่นะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพิ่นกำลังสิไปเอาใบบัวห้ำเนาะพี่น้อง บ่พ้วงบ่ทันได้เคยเห็นว่ะ ชื่อเพิ่นว่าเอาอยู่หุ่มลุ่มน้ำ การบัวเลยเอาให้เขาเจ้านำพี่น้อง เขาเจ้าหาให้ลงไปเอาเนาะ เอาไปกินกับก้อยกุ้งเลย
ปีกได้
หนึ่งสองสามเพชร
ตอนนี้มืดฟ้ามืดฝนก็มาแล้วพี่น้องตอนนี้
เบิ่งในว่าต้นอยู่กันหลังเงียงเลย
<laughs> ลากเงี้ยก็เบิดแล้ว แล้วแล้ว ตอนนี้กำลังหาพี่น้อง เออเฮาเอาการวัวไปกินน้ำได้ได้
บ่บ่บ่
โอ้เอ็งเสียบได้ โอ้เอาสองสามการก็พอแล้ว อยาก แล้วเอาเอามาให้เด้อสองสามการเท่าน่ะ
เบิ่งเด้อคลิปเด้อเป็นเป็นซอย
นี่กำลังขึ้นไป เกี่ยมอันนี้เนาะ เฮ็ดกินพี่น้อง ก้อยกุ้งกิน กับหมู่คู่น้อยหลายประมาณเจ็ดแปดคนพี่น้อง แปดคนเนาะคน มาสอนนำกันเนาะหมู่รุ่นเดียวกันเลยพี่น้อง เอาแล้วพี่น้องตอนนี้เอาขึ้นมาหอดเคียงแล้วให้สีเหลือก อันนี้เนาะ
เสนอเด้อเสนอเด้อ
สีเหลือกก่อยกันเนาะพี่น้อง
เสนอเด้อ
เลือกขี้เงาออก
โอ้ยปลาเนี่ยแห้งแซ่บใส่โลดปลา ใส่เลยนะ แพ้แพ้แพ้เงินสามพันซื้อเราให้
ปลานี่ก็มาเลยปลานี่หน่อยก็มี
ซีคมหน่อยหนึ่ง เงินสามพัน
ใส่เป็นตัวเราไปอ่ะ
เอาอย่าง เป็นโตแล้วแหละ
กุ้งเต้นเลย
อืมครับ
เฮียก็เอาเอาในน้ำหน่อยหนึงเนาะอย่างมีวิตามิน
กินคักเนาะ บึ๊กบึ๊กบึ๊กโบก
ได้ได้อยู่พอกินเนาะพี่เนาะ
เอามาหัวก่อน เอามาไกลกันนะพวกผม
ได้บ่หลายแต่ก็พอกินอยู่เนาะ
แต่ละลายอยู่นิดนึง
แต่ก็หลายอยู่นิดนึง นี่ก็เลือกขี้เหงาออกเบิดแล้วเนาะพี่น้องนี่
เป็นน่ะ
มีแต่ถาก้อยเลยบัดนี้
พอดีกินเนาะ
กุ้งเต้นเลยพี่น้อง นี่เนาะผักเขากินแกมกับพี่น้อง มีผักกัน มี กันบัวแล้วก็ใบอันนั้นเนาะ ใบเพียงใบม่วงพี่ว่าผ่านนำพี่น้องบัวตอดใบบัวห้ำกับเอามาเนาะพี่น้อง แล้วอันนี้พี่น้อง เกลือไปนัวลงเนาะบ่นัวเนาะเป็นคนเป็นเชฟพี่น้อง มาเบิ่งกันฝีมือเพิ่นเนาะพี่น้อง
เราอยากไปเชื่อไก่ว่า
ฮะ
ขึ้นมาตอนกันยางมา
อืมบ่ท่ามาแล้วนี่
มาได้บอกได้บอกซื้อได้
บ่กุ้งเนาะทางหลัง
เออมีซื้อให้อยู่
จริงหรือเปล่า
ได้ป่ะ
นี่
ไอ้นู่นมันลงมือน่ะ
กุ้งเต้นพี่น้องกุ้งเต้นเออเป็นเชฟได้บ่หนูนะ
ฮะ
ผักหอมก็เอามาแต่เฮือนบ่พวกเองเนาะพี่น้องเพราะอัน
อีนึกนี่น่ะเด็ก
แม่เลิศเพิ่นอันนี้เนาะผักเอาผักอันนั้น
โอ้ยกูเบื่อทาง
นี่บักนาวก็มีพี่น้อง
เดี๋ยวเห็นนะ
บีบใส่
ห่วยก่อน แห้งนะ
บ่าวนูเป็นเชฟคือเก่าเนาะบัดนี้
มึงก็มีบัญชี บาดไว้นะ ยังไงนี่มา
ปลาแดกลงพี่น้อง
ยัง
ไปเลย ไป
หน้าว่าจะพาเรียมหน้าว่าจ้ะ
น้ำลายบอก
เยอะถ้าก็ได้ถึงได้วัดเนี่ย
น้ำเยอะ
โยนผ้าดำ
กุ้งเต้นกุ้งเต้นมื้อนี้
โอ้ยลืมวะ
กุ้งเต้นกินแลงเลย
ขึ้นรถ อ้าวผักริมหน้า น้ำร้ายบ่ น้ำเลือดเว้ยเลย เนี่ย
ว้าวบ่ได้อายลิเฮือนกัน
เปลือกมันบางนี่น้ำน้ำน้ำ เนี่ย
นี่ฮุบลงพี่น้อง
หน้านี้สิเนี่ย
คนเลยเนาะ
เนี่ยตัวนี้สินะ
มันพึ่งได้เนาะ
อีกอย่างมีเลย
คือสิแซ่บอยู่ดอกพี่น้องคนหลายเนาะกินเพียงก็แซ่บเนาะ คนแล้วตอนนี้พี่น้อง
อื
มึงเขาไปเบิ้งเลย
บักพริกใส่
ม
กู
หลายนะ
สุด
อำลำเลย
ลูฟี่หมวกฟาง มาอีกแล้ว
น้ำปรุงก็
มะนาวบ่ทันได้ใส่เว้ย
นั่งแต่เอาขวาเนาะ
บัวไหม
ข้าวคั่วนำใส่
ขาดเรื่องสีเนี่ยตกเลยเนาะ แต่เบื่อเลยเนาะ
กุ้งเต้นกุ้งเต้นแล้วตอนนี้
ใส่ใส่
มา
ข้าวคั่วเรา
เดี๋ยวแม่ถ่ายลงตีสตอรี่เยอะ
มักนาวบัดนี้
ฮะตอนใส่หน้านะ
ใส่เปื่อยจัง
นี่ บีบลงพี่น้อง สมๆ
สมบ่สมมาเห็ด ผสมแล้ว
ชิมส้มนะ
ฮะ
อยู่อีก
ทาเกือบน้ำบ่อยากทาไม่ได้กูนะ
ส้มโพดว่าเยอะ
ก้อยกุ้ง
พ่อบอกพ่อบอก
ก้อยกุ้งยั่วยั่ว
พอแล้วพอแล้วหยุดก่อนนะ
พ่อแม่พี่น้อง มันสมแห้งบ่ดีได้
พอ
เดี๋ยวมัน
จิ้มก่อนจิ้มก่อน
ส้มโพดก็เยอะ
ข่อยได้มือซีมนะ
นี่ กำลังเต้นๆพี่น้อง
บวงมาบวงมาให้กันหนึ่งซีมนะ
เป็นรถเป็นเชยบ่
ปืนไม่รถปืนไม่รถ ต้องกระทำค้าย
ปืนในรถใช่ใช่ใช่ เมื่อดันแรงต่อมาน่ะ เขาอยู่อ่ะ ว้าบ่เขาน่ะ
นี่นี่
เฮ็ดบวงยุบด้วยมันนึง
กำลังขึ้นไดมอนด์กันนั่นแล้วเลยหลินกันอยู่เบิ่นน่ะอู้ ยกกันเลย มันอยู่ตรงนี้แพ็คสามสลายมันจะขึ้นไดมอนด์
นี่พี่น้อง กำลังเต้นเลยเนาะ
สิขึ้นแพ็คซีก็บ่ขึ้น ลงอีกเลย
อืมของเขา
จ้างจ้างจ้างแม่เบิ่งจ้าง
อื้อหือ
ได้เฮ้ยนัวเหรอพี่
ได้ตรงนั้น
แซ่บแบบ
อื้อหือ
โอ้
นัวนัว
เอ๊ะเอานะ
สมจักหน่อย
สมได้
บ่
สมอยู่
ถ้าสมคักเนาะ
บ่สมบ่
พอแล้วพอดีแหละซ้ำนี่นะ
เอาอีกเอาอีก
ถ้าบ่สมใส่อีกใส่อีกชิมสมนะอย่าขัก
ชิมสมจักแซ่บ
นี่เบิ้งเธอนี่นี่จะเบิ้ง
อำลำเลยพี่น้องเต้น
เขานั่น
พอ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 
ยั่วๆจ้าเลย
พักพักกระโดดให้ได้สาพักกันเท่าไหร่พักโบนี้พลาดเท่าไหร่
ไม่กูหลัง
กินแล้วมา
มาบัดนี้แล้วๆเนาะพี่น้องบัดนี้ มากินกันเลยบัดนี้
ได้
มาครับครับ
ดำไอ้หาดมาได้แม่เดี๋ยวเอาได้
ตอนนี้กำลังปัดเตียงเนาะเพื่อสิกินเนาะพี่น้อง้
โอ ย
ผักแก้วเราก็หลายเนาะพี่น้องแซ่บแซ่บ
แล้วต้นนี่เอิญมันต้นนะต้น เฮียกำบาดเลย
ใส่โลดได้บัดนี้พี่น้อง
เฮีย เอาคำนึงก่อน
อำลำ
ขอคำโตๆเด้อ อืม
อืมเบิ่งวันนี้นะนี่
ไปไปเฮ้ยปั๊บเลย
เนี่ย
เขาใช้น้ำพี่น้องเนี่ย มือกองก็ยุบน้ำเนาะ
อืม
แซ่บๆพี่น้อง
เสียไปลี
เอาเอียงเขาก็ ผักกับแกมลายเนาะ
นี่ตลาดนี่เด้อ
มีผักแกมลายอยู่พี่น้องแซ่บแซ่บ
ไปบวกหม้อ
กินกับเขาเลย
มันจะไปจ้างแนวแสบทำแหล้ว
ไปบัวไปวะ
กินข้ามเดียวเท่านั้นเนาะที่เนาะ
<laughs> มือกองมือกองได้กินคำเดียว มือกองก็ได้ยุบดำได้ไหม
มึงกองอดใจบ่ไหวนะพี่น้อง ยุบ เบิร์นเท่านี้เนาะกล่องจับไปทางไหนเบิร์นเท่านี้กล้ำยังไงมึงบึบ
อื้อหือ แซ่บแซ่บพี่น้อง ปวดเพชรเลย มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเนี่ย ใกล้ที่เบิดแล้วตอนนี้นะมือกล่องก็หิวแห้งเนาะ ทำตกเลย อืม
ว่ายมาตามกัน
กันบัวเนาะ กินแซ่บมาก
บ่ยังบ่ยัง
ไปขี่ก้อนบันนึง
เฮ็ดบ่กุ้งเฮา คำใหญ่ๆจักบาทมึงดู
โบกเลยบ่
พอเลยเอากุ้งเฮา
อ่ะ
ถึงขึ้นไปเลย
ตึงๆเลยเพิ่นว่าเฮ็ด
โอ้เนาะ ขีดจักบาทดู
ไงแบบกินกุ้งเนาะเห็นป่ะ
เฮ็ดบ่เยอะคำใหญ่จักบาทดูเฮา
เด็ดสดป้าเข้าไป
ใจเย็นนะ
ปลาดูว่าสิโสดอยู่เนาะ
เอากุ้ง กุ้งบ่เยอะบ่มากุ้ง
ปลาจ
เป็นตาย่านโพดป่านะ
ปลาน้ำปลาตัวหน่อยเด็ด
เอา
นี่
ปลา
กุ้งเต้นเนาะ
เอา
ตัวใหญ่สุดเลย
อืมคำใหญ่คักหลายเพิ่นว่าไปเลยเนาะคำเดียวเพิ่นว่า อ๋อบ่ยังเฮา
พี่ว่าเอียงนั่นเลยกินปลาเลย
ขอใหญ่ๆจักบาทเพิ่นว่าบ่เอียงเฮา อืมเน้นๆเลยเพิ่นว่า
ตอนนี้ว่าเอียงกำลังใส่ขี้เนาะพี่น้องเบิดให้ว่าเอียงว่ายังเนี่ย
คือก็ยังฟังค่ายกู
<laughs> ว่าเอียงเฮาห่วยเบิ่งดูคำใหญ่ๆจักบาทเด้อ เบิดให้เพิ่นอีหลีแล้วมึงเนี่ย ผักก็หลายเนาะห่อกินแซ่บอยู่พี่น้อง ถ้าผักบ่มีน่ะโย ก็บ่แซ่บปานใดเนาะ นี่ ปลาใส่จักตัวบ่เอีย อู้ หกตัวเลยพี่น้อง คำโตๆเพิ่นเลยนี่ นี่ อำลำเลยพี่น้อง ตาแซ่บเด้อเพิ่นกินเนาะ บ่พวงบ่กล้าเนาะเพราะว่าโตมันใหญ่โพดพี่น้องเพิ่นใส่ขี้ออกถ้ากินก็ ขมๆเนาะพอดีขมๆพี่น้อง ยังเหลือสาโตเจ้าว่าสิเบิดให้บ่อีหยังนี่นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องถ้ามักก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวพ้วงเด้อพี่น้อง สบายดี